คลิปนี้จะมาสอนการใช้งาน Roll20 ใน part ของ DM นะครับ เริ่มจากการสมัคร Account จากคลิปที่แล้ว เพื่อเป็นการสร้างเกมขึ้นมา ให้กดที่ Create New Game ใส่ชื่อของเกม และทำการเลือกรูปแบบของ Character Sheet ที่จะใช้ในเกมนะครับ แนะนำให้ใช้ 5e by Roll20 ไปเลยครับ หลังจากนั้นกด Create Game ได้เลย เว็บจะเข้าสู่หน้าห้องของเกม ตามที่เราตั้งชื่อไว้ครับ สามารถใส่หน้าปกของเกมได้ที่ตรงนี้ กด Launch Game เพื่อเข้าเกม เมื่อเข้ามาในกระดานแล้ว อันดับแรกให้ทำการสร้าง Character Sheet เปล่าสำหรับผู้เล่นที่จะเข้ามาสร้างตัวละครก่อน โดยการไปที่ Journal กดที่ Add เลือก Character จะมีหน้าต่างขึ้นมา พร้อมกับตัวละครที่มีชื่อสุ่มขึ้นมาด้วย ให้ทำการเปลี่ยนชื่อ เพื่อเป็นการระบุให้ผู้เล่นสร้างตัวละครที่ตัวนี้ แล้วแต่ว่าจะตั้งว่าอะไรนะครับ กระผมจะใช้คำว่า for new player จากนั้นให้ดูที่แถบ in player journal และ can be edit and controlled by เราจะสามารถระบุผู้ที่สามารถมองเห็นตัวละครนี้ในช่อง journal ได้ และระบุว่าผู้เล่นคนไหนจะสามารถปรับแก้ตัวละครนี้ได้ ในขั้นแรกให้ทำการเลือกเป็น all player ทั้ง 2 แถบครับ จากนั้นกด save change ก็จะเข้าสู่หน้า Character Sheet ยังไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้น ให้กดที่ Edit ขวาบนก่อน เสร็จแล้วให้กดที่ Duplicate เพื่อทำการ Copy Sheet เปล่านี้ออกมาครับ จะเห็นได้ที่ Journal ว่าจะมีการ Copy ออกมาตามจำนวนที่เรากด Duplicate ให้กดออกมาตามจำนวนผู้เล่น หรือกดเผื่อไว้เยอะๆก็ได้ครับ เสร็จแล้วกด Save Change ได้เลย กลับมาที่หน้าแชท จะมีลิงก์สำหรับเข้าเกม ผู้เล่นจะสามารถเข้าเกมครั้งแรกได้จากการกดเข้าลิงก์ที่ DM ส่งให้เท่านั้น หลังจากนั้นก็จะสามารถเข้าจากหน้า home ของแต่ละคนได้เลย ให้ทำการ Copy ลิงก์นี้ส่งให้กับผู้เล่นที่จะเล่นในเกมนี้ หลังจากนี้ DM จะมีสิ่งที่ต้องทำหลายอย่างมาก อันดับแรก คือการเตรียมฉากให้กดที่เมนูทางซ้าย เพื่อเปลี่ยนเป็น layer ของ Map and Background จากนั้นลากไฟล์ภาพของฉากที่ต้องการลงมาใส่ได้เลย ให้ทำการขยับขยายตามที่ต้องการ และในเมนู layer อีก 2 อย่างที่เหลือ คือ Layer Token หรือ Layer สำหรับวางโทเค็นเพื่อเล่นตามปกตินั่นเอง อีกเมนูคือ GM Info Layer ในหน้า layer นี้จะมีเพียงแค่ DM เท่านั้นที่มองเห็นว่ามีอะไรวางอยู่ DM สามารถเตรียมโทเค็นตัวละครต่างๆ เอาไว้ใน layer นี้ได้ กลับมาต่อกันที่การเตรียมฉาก หากต้องการปรับจำนวนพื้นที่ช่องของฉาก ให้กดที่สัญลักษณ์ขวาบนนี้ นี่คือแถบเครื่องมือสำหรับการจัดเตรียมฉากของ DM จะขอแนะนำการปรับพื้นที่ฉากก่อน ให้เอาเมาส์มาที่เหนือฉาก แล้วกดที่ฟันเฟือง จะมีหน้าตาสำหรับแก้ไขพื้นที่ช่อง และการปรับแต่งอีกนิดหน่อย กระผมขอข้ามไปก่อน ใครอยากลองปรับแต่งเล่นดูลองศึกษาได้ครับ เราสามารถกดปรับจำนวนช่อง แล้วทำการอัปเดตได้ด้วยการกดเปิดปิดที่ grid เมื่อได้ตามที่ต้องการแล้วกด Save Setting วิธีการเปลี่ยนชื่อของฉากนั้น กดคลิกที่ชื่อฉาก เปลี่ยนชื่อ แล้วต้องกด Enter ทุกครั้ง วิธีเพิ่มฉากให้กดที่ Create New Page ก็จะมีฉากเปล่าปรากฏขึ้นมา หรือจะกดที่เส้นสีเขียวตรงระหว่างฉากก็ได้ เราสามารถกดข้ามไปมาระหว่างฉากได้ โดยที่ผู้เล่นนั้นจะไม่ข้ามฉากมาเหมือนกับ DM ถ้าอยากให้ฉากของผู้เล่นเปลี่ยนไป ให้คลิกค้างที่แถบ Player สีแดง แล้วนำไปวางที่ฉากอื่นที่ต้องการให้ผู้เล่นไปอยู่ ผู้เล่นทั้งหมดก็จะเห็นเป็นฉากนั้น มาดูกันต่อในเรื่องของการจัดเตรียม monster หรือ NPC เราสามารถนำโทเค็นมาอัปโหลดเก็บไว้ใน Art Library ได้ หรือจะใช้ของฟรีก็มีให้เช่นกัน หากเป็น Account แบบฟรี จะมีพื้นที่เก็บข้อมูลในระดับหนึ่ง เราสามารถลากโทเค็นเหล่านี้ลงไปใส่ในกระดานได้เลย ในกรณีของ monster นั้นสามารถ search หาได้จาก Compendium ฐานข้อมูลปกติจะมี monster มาให้อยู่แล้วบ้าง เราสามารถใช้วิธีการ search แล้วลากลงไปในกระดานได้ เมื่อลากลงมาแล้วก็จะปรากฏเป็น Character Sheet ขึ้นมา และข้อมูลของ monster ตัวนั้นก็จะไปอยู่ใน Journal เราสามารถทำการใส่รูปภาพให้มันได้ด้วย ใน Character Sheet ส่วนนี้นั้นจะเป็น Character Sheet สำหรับ NPC ซึ่งถ้าหากเรา add Character Sheet ขึ้นมาใหม่ แล้วเลือก Character Sheet นั้นครั้งแรก เราก็จะสามารถกดเลือกที่ Create an NPC เพื่อเป็นการสร้าง Character NPC ได้เช่นกัน กลับมาดูในส่วนของ Character Sheet Monster ที่เราลากมาแล้วนั้น โดยปกติจะถูกแบ่งไว้ 2 ส่วน นั่นก็คือ ส่วนของข้อมูลทั่วไป และข้อมูล Action เราสามารถแก้ไข Character Sheet NPC ได้ด้วยการกดที่รูปฟันเฟืองทางด้านขวาสุด เมื่อกดแล้วก็จะเปลี่ยนสภาพให้เป็นการปรับข้อมูลต่างๆ ในจุดนี้ใครอยากลองทำเองเล่นเองลองได้เลยครับ พอแก้ไขทุกอย่างเสร็จแล้ว ให้กลับมากดที่ฟันเฟืองอีกหนึ่งครั้ง ข้อมูลก็จะอัปเดตตามที่เราแก้ไขไว้ ในส่วนของ Action เราสามารถแก้ไขได้ด้วยการกดที่รูปฟันเฟือง แต่เป็นด้านล่างลงมาสักนิดหนึ่ง ก็จะมีช่องให้กรอกข้อมูลต่างๆ เพื่อปรับเปลี่ยนแก้ไข Action ที่เราต้องการ เมื่อเสร็จแล้วกดปิดที่ฟันเฟืองเช่นเคย หากใครอยากสร้าง monster หรือ NPC ที่ไม่สามารถหาได้ใน Compendium ก็ให้ทำการ Create an NPC แล้วนำข้อมูลจากในเว็บลงมาใส่ครับ ถ้าหากเรามีโทเค็นที่วางอยู่ในกระดานอยู่แล้ว และต้องการให้โทเค็นนั้นลิงก์ไปหา Character Sheet ที่เรามีอยู่ ให้กดดับเบิลคลิกที่โทเค็นนั้น จะมีหน้าต่าง Token Setting ขึ้นมา ที่จุด Represent นี้ ให้เราทำการเลือกว่าโทเค็นนี้จะลิงก์ข้อมูลไปที่ Character Sheet ใด ถ้าหากเราต้องการให้โทเค็นนี้มีแถบชื่อปรากฏขึ้นให้ผู้เล่นทุกคนได้เห็น ให้ติ๊กถูกที่ Nameplate แล้วเลือกช่อง Setting ด้านบน กดเลือกที่ C ในส่วนของ Player Permission และให้เอาส่วนของ Edit ออกด้วย จากนั้นกด Save Setting เพียงเท่านี้ Token Character ก็จะลิงก์ไปกับ Character Sheet ที่เราทำการตั้งไว้ เราสามารถตรวจสอบได้ด้วยการเปิด Character Sheet จากโทเค็นด้วยวิธี Shift Double Click ที่โทเค็น เราสามารถใช้วิธีการ Copy Paste Token ได้ด้วยการกด Ctrl C Ctrl V เราสามารถปิดพื้นที่ฉากได้ด้วยการเปิด Fog of War ให้ทำการกดที่เมนูทางด้านซ้าย แล้วเลือกหัวข้ออะไรก็ได้ก่อน จากนั้นให้ทำการลากไปบนฉาก จะปรากฏข้อความขึ้นมาว่าให้เปิด Fog of War ให้ทำการกด Turn On ในตอนนี้มุมมองของผู้เล่นจะมองไม่เห็นทั้งฉาก เนื่องจากถูกปิดบังด้วยสีดำมืด เราจะต้องเป็นผู้เปิดพื้นที่ให้ผู้เล่นได้เห็นด้วยเครื่องมือ Reveal Area หรือ Polygon Reveal Reveal Area จะเป็นเครื่องมือที่ใช้ลากเปิดเป็นรูปสี่เหลี่ยม ก็จะสามารถเปิดพื้นที่ให้ผู้เล่นมองเห็นได้ ในรูปแบบ Polygon นั้น จะสามารถทำให้เราลากเปิดพื้นที่ได้ตามที่ต้องการ วิธีเริ่มการต่อสู้ ให้ทำการกดเปิดเครื่องมือ Turn Order ขึ้นมา ให้ผู้เล่นทำการทอย Initiative ส่วน DM ก็ทำการทอยให้กับ NPC หรือ Monster ที่ต้องการ กดเปิด Character Sheet จากโทเค็นขึ้นมา จากนั้นให้กดที่ชื่อของตัวละครใน Character Sheet ได้ทันที จะเป็นการทอย Initiative ให้กับโทเค็นที่เลือกไว้ หากโทเค็นอื่นๆ เป็นตัวละครเดียวกัน ก็สามารถกดไปที่โทเค็นอื่น แล้วกดที่ชื่อเพื่อทอย Initiative ได้เช่นเดียวกัน เมื่อทุกตัวละครทอย Initiative เรียบร้อยแล้ว ให้กดที่รูปฟันเฟืองของ Turn Order แล้วกดที่ Descending เพื่อทำการจัดเรียงลำดับ turn เมื่อตัวละครนั้นทำการผ่าน turn ให้กดที่เครื่องหมายลูกศร ก็จะเป็นการสลับลำดับ turn ให้ตัวละครอื่นต่อไป เราสามารถกดคลิกขวาที่โทเค็นแล้วเลือก Add Turn ได้ สามารถแก้ไขค่า Initiative ได้เช่นกัน ในโทเค็นนั้นจะมี emoticon ต่างๆ ที่สามารถเลือกใช้ได้ สามารถเปิดพื้นที่ออร่าออกจากโทเค็นได้ ในหน้าต่าง Token Setting ทางด้านล่าง หากต้องการให้ผู้เล่นทุกคนเห็นออร่านี้ ให้กดที่ C ในส่วนของ Player Permission เช่นเคย แล้วกด Save Setting ก็จะเห็นพื้นที่ออร่าของโทเค็นนั้น ในส่วนของเพลงประกอบนั้นอาจจะไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่ สามารถลองเล่นได้นะครับ แต่กระผมแนะนำให้ใช้วิธีการเปิดจากบอทใน Discord เอาจะง่ายกว่า และในแถบสุดท้ายคือแถบเครื่องเล่นเล็กๆ น้อยๆ ซึ่งกระผมไม่เคยใช้ครับ ใครอยากลองลองเล่นได้เลย วนกลับมาที่ Journal สักนิด เราสามารถสร้างโฟลเดอร์เพื่อแยกกลุ่มตัวละครได้ ด้วยการกด Add Folder ในหัวข้อ Hangout และ PDF นั้น มีไว้สำหรับเก็บเอกสารข้อมูลที่ DM สามารถให้นักผจญภัยเปิดอ่านได้ หรือถ้าหากไม่ใช้ เราสามารถกดคลิกขวาแล้ว Delete ออกไปได้ทันที ตัวละครของผู้เล่นนั้นเมื่อสร้างกันเสร็จแล้ว ให้ทำการ Setting ให้ตัวละครนั้นสามารถปรับเปลี่ยนได้เฉพาะผู้เล่นท่านนั้นด้วย โดยจะเปิดให้ผู้เล่นท่านอื่น มองเห็นใน Journal หรือไม่นั้น ก็แล้วแต่ว่า DM ต้องการหรือไม่ และนี่ก็น่าจะเป็นข้อมูลพื้นฐานทั้งหมดของผู้ที่จะเตรียมกระดานด้วย Roll20 แล้ว แม้ไม่ใช่ DM นักผจญภัยมือใหม่ ก็สามารถที่จะสร้างเกมขึ้นมาได้ เพื่อเอาไว้ลองสร้างตัวละครได้นะครับ และถ้าหาก Account นั้นจ่ายค่าบริการให้กับ Roll20 จะสามารถทำการโยกย้ายตัวละครที่เราสร้างจากเกมหนึ่งไปอีกเกมหนึ่งได้ด้วย ซึ่งโดยปกติเราจะต้องสร้างตัวละครใหม่ในทุกๆเกมครับ คลิปถัดไปในส่วนของ Roll20 นั้นจะเป็นอะไร เอาไว้ติดตามกันให้ดีครับ เหล่านักผจญภัยและ DM ทั้งหลาย คลิปนี้ขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่